สวัสดีครับมาพบกับผมนะฮะฟาก็เปียนคิวเลอร์กับทีมงานสตาร์ทอสครับก็ตามนั้นคนอัดงงเงียโคตรบรรยากาศโคตรดีเลยพี่เก่งน่าหนาวที่เพลงนะฮะเออเอาจริงกันยังี่ยเออเอาจริงอย่าพูดอย่างนั้นเลยนะจริงก็เปนเดียวนะเนี่ พี่โจครับทำไมเอไม่วิ่งฮะคนที่สองครับสเปกเตอร์เซเอ็กนะฮะพี่เก่งพี่เก่งพี่เก่งสุดหล่อฮะแล้วก็น้องใหม่นะครับมอร์ฟีนนะฮะแล้วก็น้องทรายคนเดิมเอ้ยน้องไม่ใช่น้องน้องใหม่ที่เข้ามาในกลุ่มนะฮะนชื่่อวา้แงงๆดอกแกงนะครับผมปกิ ให้เต่ากินอย่าก,กินนะขอละไป,อไปพี่พี่ทับไหนว่าไปเปิดเสียงก่อนผมยิม้มจะเปิดเสียงเลยโอเคแตกไปหนึ่งครับ พี่ห้องเล็กมีตัวหนึ่งพี่ห้องเล็กมีตัวหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ห้องแอลมีตัวหนึ่งพี่เอาเอาเด็กสอโทษพี่เด็กสองเราเล่นไพเล่นตามกับบ้ากี้มีแจ็คพอตเออดาวนะฮะระหว่างสนายก็จคิดอุ้ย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 ปุ่มผมนี่ไม่ธรรมดาผมบอกให้ พี <l id> ่เก่งข้างหลังพี่เออจริงมันก่อนนะเมื่อกี้ผมนี่ฮ่าโอเคแล้วจึงฝั่งนู้นเขาเถื่อนมากโอ้ ัวไม่แรงครับยิงหัวอย่างเดียวเท่านั้นโอ้รู้สึกกระตุกกระตุกนิดนิดเถอพี่อเออเ,เป็นที่อะไรไม่รู้อ่ะช่วงนี้มันกระตุกกระตุกอะพี่ โอ้โหเป็นไงล่ะฝั่งนู้นนี่ไม่ธรรมดานะจะบอกให้บ้านมาใครให้พี่เก่งเล่นสันในเลยเพ่ <c oughs> วันนี้ดูเล่นชิวๆไงวิลล์ย่างหนึ่งโอ้พี่ชกปอกหน้า <c oughs> <c oughs> หน้าหลุดไปแล้วพี่ไม่เป็นไรพี่ฮะ <c oughs> วันนี้ชื่อคลิปครับเห็นได้ชัด แพ้แน่นอนข้างหลังมาด้วยมั้งโอ้โหข้างหลัสองตัวตัวไหนดีเนี่ยสงสารสัตว์สัตว์โอเเออสงสารสัตว์สัตว์แต่เงี้ยนะเขาสงสารเราไว้เพ่ Yeah.

มผมจะมาเอาคืนครับทุกตัวเลยฮะใครที่ยิงผมด้วยหัวปบผมโหดร้ายและเถื่อนมากหยอ,อกนะครับว,วินแรกมาแล้ว สวยมากเลยทำเอก็ได้มั้งพี่โอ้โหเพื่อนเราไม่เ,เดินก็ไปยิงเลยพูดโหดร้ายเลย การัวกาตัวโอเค okay. okay. พี่โอเคแล้วพี่เก็บหนึ่งเจ็บหนึ่งโอเควางไหนกันเนี่ยเออโอ้โหขิดร้อยเมตรครับวกกับอักอักแพ้พี่ยัดเ้เอไว้ไหมพี่ โอ้มาแล้วมือตาไนครับตัวแรกครับผมของวันนี้สี่เปนตัวแรกครับไม่ครับผมเห็นพ well. ี่เปิดเฟิร์สวันนี้ไงครั้งนี้ครั้งแรกเลยพี่ไม่ใช่ไม่ใช่เปิดเปิดวินแบบเปิดวินแบบสวยมากบินเปิดมาแตกอะไรเอ้ยไม่ใช่เปิดเป็นตัวพังโจ้ผมล็อกให้แล้วพี่ อยู่ลองเคาน์เตอร์ระวังนะพี่แตกพี่โทษโทษโทษเออรัวงไปเองแล้วพี่โจเอ้พี่เก่งพี่ข้างหน้าพี่เลยเอ้าแย่แล้วพี่แย่แล้วแย่แล้วพี่คิดเมียงหน้าพี่ไอ้อักก็เมียน่ะเออเออเกือบแล้วกูเกือบเติมแม็กแล้วต้นเกือบแม็กสอง ฉาย,ยาพี่เก่งแม็กส่อแม็กสองแม็กตัวสแม็กตัวสองแม็กฉาอันนะอร์ังวีไว้ทำอะไรยิงสิครับคุณระเบิดเอลพี่มีตัว ยิงผมไว้ผมจำได้คุณยิงผมไว้น่ะมีต้กไม้ให้ละล็อกไม้ให้ละมีพี่ไม้มีมีแน่นอนเอาขู่สวยมากพี่มีมีห้องไม้ห้องไม้พี่ห้องไม้ห้องไม้ห้องไม้รเพื่อเราเหรอเพื่อพี่พี่โจ ผมพี่ A, ระเบิดผมกับพี่พี่เก่งนี่พี่พี่เก่งพี่เก่งพี่ระเบ Alert ิดระเบิดสูตรใหมพ่พี่ตรงนี้เน,น,นี่ยตรงเนี้ยป่าไปตรงที่มันชอบดักกันอยู่หลังห้องอ่ะพี่ฟองฟองแนวห้องมายห้ <im ple> เอาเลยพี่เข้าเลยไม่ต้น ฟอกเลยพี่มันอยู่มันอยู่ห้องไม้อ่ะโอ้โหเอฟเฟกมึงนี่แม่งสุดยอดโอ้โหไปเลยเพ่เลือดผมไม่พอนะพี่เก่งเลือดผมเหลือยี่สิบ ทะลุไม้ตามนัดตายเลว่าว่าพี่เก่งพี่เก่งเอาปืนไปนี่นี่มาเอาปืนผมพี่เก่งมาเอาปืนผมโู้พี่เก่งมาเอาปืนผมเร็วเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่นะมาแล้ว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 บอมแล้วผมไม่ได้อะใครมาวะเนี่ย โอ้เป็นไปได้ชนะเขาตาแรกไว้พี่ <laughs> <laughs> เอ้ยนอนนะบายตัดตัดคลิปเลยดีไหมพี่หรือว่าจะยาวว่าบินไปนหนึ่งครับตอนนี้ เด็กกันอยู่สี่คนบอกยับหัวหัวหัวแก๊งยังไม่มาหัวแก๊งอารมณ์เสียครับยิงไม่ได้สองตัวออกเกมไปเลยครับแย่มากหัวแก๊งไอไอป่าเนี่พี่ยิงไม่ได้สองตนอไ้่เลและพีบีออกเลยแง่ ในต้นเราก็มีแก๊งเอสห้าคนและใช่ใช่ใชพี่โจ๊กพี่โจ๊กต้องเปลี่ยนข้างหน้าเป็นเ <L S 2> อสด,ด,ด,ด้วยพี่ใจเย็นใจเย็นต้นแต่นะมีใครบ้างนะพี่มีสเปคมีผมมีทรายมีบอมแล้วได้เฟิร์สบอมเฟิร์สอ๋อห้าคน อ๋อในในในแคนี่ยเรามีตัวเอสนำหน้าตัวใหญ่เหมือนกันห้าคนแล้วใช่แสดงความยินดีนะครับโหตบมือเอ้าเขาก็รอเราสายกดเลยก็ได้ไอ้แซดพี่เทพสี่เก้าแซดใช่ แซตโฟนแซตโฟนไลโฟก็ไอโฟนแหลพี่แซตโฟนอ่ะมันอ่านว่าอะไรนะพี่มันอ่านว่าอะไรนะเสร็จอ่าวันนี้พี่แฟนพี่ออกรายการด้วยนี่ใครวะพี่อู้วิดดโอ้โหไม่ธรรมดามาพบกับตอนรับครับผมโอ้ Yeah, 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 แย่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 ที่สุดเลย,ดดยผมนี่อัดแล้วพี่แย่แย่แย่วขึ้นเอเอพี่เอเข้าแล้วเอามาตัวเข้าสองเอตัวหรือตัวอ L มาพี่ <Sound. S 1> แตก okay, พี่โอเคพี่โจพี่โจพี่โจรอผมก่อนพี่ เอาไอ้โธ่นึกว่าเสียงเพื่อนตึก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 แย่แล้วอู้ฮะมาดูสาววี นี่เก่งดีงงดีเลยไอ้ควายดีที่เนะี <c oughs> ่ยเดาท่านโพศแน่เลยพี่ <c oughs> พ <c oughs> ี้พ่อเอาวะเอาวะโอ้พี่ไอ้นั่นเจ็บมากอะ่ะ <c oughs> ไอ้สิงดอก เฮ้ยหลังเอมาแล้วพี่แล้วก็ยาวพี่เก่งแพ้แน่พี่ใี่พี่เล่นตาอยู่โคตรเจ็บไม่ตายกลางเจ็บโค,โคตรพี่วางเอ โอ้ตัวพังโอ๊ยมาช่วยกันหน่อยเถอะพี่ครับพี่ยาตัวกูเลยฟาร์มดิฟュซดน้อผมต้องเล่นฟองอะพี่แปดตัวเน่ เอาเด็กมึนมีคนมึนโอ้พี่เก่งเปิดระเบิดอีกแล้วพี่โจ๊กเป็นผมผมไม่ยอมนะพี่พี่มือระเบิดนะพี่แนวจะขึ้นวะ หลังเพี่หลัง A สองสามตัวหลัง a อสามตัวเลยพี่แล้วก็อยู่บีด้วยพี่เก่งตายแน่บอกได้เลยพี่เก่งตายแน่ผมรีบนะเหมือนคลิปที่จะลงครั้งที่แล้วผมรีบโอ้ เอาพี่เก่งพี่เก่งต่อหน้าต่อตากันเลยเชียวบอม has been planted โมยเลยโก็ผมบอกแล้วพี่เล่นดันนยเนี่ยก็ผมไม่เคยตอบเลยป่ะเพราะเอเอเขาโดนดันไงผมจะชาร์จกลับแล้วเนี่ย จะรีบพี่ไปกนันสี่ห้าตัวเฮ้ยแบ่งมาหน่อยจะชาร์จกลับผมจะชาร์จหลังเอกลับมาเป็นหน้าที่ของผมงงเออเออเพื่อนเรากระโดดไปชาร์จไปยิงแล้วพี่ เยอะเกินกำหนดมันวางได้ไงวะพี่แย่แย่แย่โอ้ยเม็ดเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนหมดเลย อะไรวะเนี่ยคือคืออะไรอ่ะเลี้ยวต้นให้มาอยู่บีเอา Headshot หลุมอีกตัวแอลวะบอมเออ อะไรนะพี่โอ้วนอย่ยขวางได้ปะอ้วนอ้วนขวางอ้วนขวางผมผมชาร์จบ่ได้อะพี่เออเฮ้ยพี่เก่งจับอาคแล้วเว้ย เออ V L ขึ้นสองตัวไอ้นี่แกไม่เนาะแม่งจะเจาะยาวเจาะไม่เข้าหรอพี่เก่งมาแล้วพี่เอ้ยไม่ใช่พี่โจของพี่มาแล้วพี่เชื่อมเชื่อมสามตัวผมจะชาร์จไปนะแต่มันชาร์จไม่ได้อ่ะ โทษพี่เก่งเลยพี่เราต้องโทษพี่เก่งเพราะพี่เก่งเล่นสนายสามวินที่ผ่านมาึดึดขวาพี่ชื่ออมีด้วยข้างกลางพี่ข้างกลางโอ้ยโว้ยนี่แล้วพี่ก๊อ เออเรียบร okay. ้อยโอเคเไปกันเจ้าใจก็เปิดแล้วก็กลับ เองเอาแอลให้อยู่เอ้ยเอาไอ้นี่ให้อยู่พี่ <ไป S 1> ผมมั่นใจในตัวพี่เลยลพี่โจ๊กผมไปโอ้โอหน้าหลุด,ดลต้นเก็บก่อนก็นนกนหน้าเอพี่ สวยพี่โอ้ Ooh, รอสัตว์รัสเซียพี่อา้าวน้องไฟเราไปไหนแล้ววะนี่หัวร้อนหัวร้อนทำไมหนม<า>ึ่งดาวก็หัวร้อนเหมือนก <Okay. S 1> ันแหบกไม่มีแี่ไม่มีเราเลย <c oughs> รอเรือรอลิงที่ต้นหัวร้อนใช่โอ้ยบีเข้ามาไงเนี่ยอ้โถเพื่อนโถเพื่อน บอมบ์ต,ต,ตัววางอะเจ็บมาก <c oughs> เล่นเล่นกรแพงนึงกระแพงโหน้าหลุด, <c oughs> ดหล่ <c oughs> มหลอมากกูเอาใจให้เลย ไครกู้พี่พี่โจกับพี่ไม่ใช่เมื่อกี้เห็นพี่บอกว่าไครกู้เลยนะพี่กู้เลยกู้เลยผมไึ้ว่หนึ่งเพชรกู้โอ้พี่สุดยอดพี่แม่งสุดยอดเลย โอ้ระเบิดมันมาจากไหนครับยกใจพี่เลยพี่โอ้โหโดนระเบิดด้วยเฮ้ยตกใจแอลพี่แอลมีตัวต้นบีตน้น มันดักผมอยู่แอละดยพี่บอมม์ has been planted พี่ต้นเดี๋ยวพี่การมาเล่นด้วยนะอ่าฮะเดี๋ยวพี่การมาเล่นด้วย อออโอ้ทอฟฟ์กอร์พอใจครับจบคลิปครับเพียงเท่านี้เดี๋ยวว่านานไปเจอกันคลิปหน้าครับ